ท่านประธานที่เคารพ กระผมวรชัยเหมะ เพื่อไทยสมุทรปราการ ท่านประธานครับ วันนี้ ขออภิปราย เรื่องรายงานประจำปีของศาลรัฐธรรมนูญครับ การที่ผมอภิปรายวันนี้ ผมไม่ได้ มาอภิปรายเพื่อต่อว่าต่อขานครับ แต่ว่า ผมจะเอาข้อเท็จจริง มาพูดทั้งหมดครับท่านประธาน ท่านประธานสภาที่เคารพ การอภิปรายของผมนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นองค์กรของศาล เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญ เริ่มตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 40 ครับ ที่ เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน แล้วองค์กรศาลเจ้าหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ หลายท่านครับ ผมรู้จักและก็คุ้นเคยเป็นอย่างดี ทุกท่านเป็นคนดีหมดครับ น่านับถือน่าเคารพหลายท่านด้วยกันครับ แต่ท่านประธานสภาครับ หลังจากมีการยึดอำนาจปี 49 ครับท่านประธาน เหตุการณ์ ต่างๆมันก็เกิดขึ้นมา ศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่มาตามรัฐธรรมนูญปี 40 ก็เป็นอันสิ้นสุดครับ หลังจากคณะรัฐประหารยึดอำนาจ เข้ามา ตั้ง องค์กรขึ้นมาเพื่อที่จะร่างรัฐธรรมนูญครับท่านประธาน รัฐธรรมนูญ ที่มาจากคณะรัฐประหาร เราก็รู้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญปี 50 ในสมัยก่อนนั้นเราจะเห็นว่าการใช้อำนาจ ของผู้ก่อการรัฐประหารนั้น เขาใช้อำนาจด้วยตัวเองครับ ผู้ใด คนใดเป็นหัวหน้าคณะยึดอำนาจ คนนั้น จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจ เพื่อปกครองประเทศด้วยตัวเองครับท่านประธาน แต่หลังจากการยึดอำนาจ ในวันนั้น ท่านประธานทราบไหมครับว่า สังคมโลกมันเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนาตลอดเวลาครับ ไม่ยอมรับ การยึดอำนาจไม่ยอมรับการทำรัฐประหารครับ เพราะฉะนั้น คณะยึดอำนาจ จึงจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะต้องมีตัวแทนในการรักษาอำนาจและการใช้อำนาจครับท่านประธาน จึงตั้ง ตัวแทนขึ้นมา เขียนรัฐธรรมนูญปี 50 สำเร็จ แล้วตั้งองค์กรตามรัฐธรรมนูญปี 50 เพื่อใช้อำนาจแทนในการ ยึดอำนาจครับ ก็คือองค์กรอิสระครับท่านประธานสภาที่เคารพ เริ่มต้นตั้งแต่กกต.ครับปปช.ครับ องค์กรอิสระ ทุกหน่วย ซึ่งไม่เชื่อมโยงยึดโยงกับประชาชนเลย ผู้ตรวจการแผ่นดิน องค์กรสิทธิมนุษยชน เหล่านี้ครับ ไม่มีส่วนร่วมไม่มีส่วนได้เสียกับพี่น้องประชาชนเลย มาตามรัฐธรรมนูญ ปี 50 ครับท่านประธาน เพราะฉะนั้น องค์กรอิสระเหล่านี้ ถูกวางตัว เพื่อใช้ข้อบังคับของรัฐธรรมนูญปี 50 ครับท่านประธาน ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ระบบประชาธิปไตยนั้น คนที่เป็นศัตรูกับระบบประชาธิปไตยคือคนที่ต้องการเผด็จการครับ และผู้ปกครองในยุคก่อนนั้น ที่ใช้อำนาจที่มาจากการยึดอำนาจใช้กองทัพเป็นเครื่องมือครับท่านประธาน พวกนี้นิยมเผด็จการครับเพราะฉะนั้นระบบประชาธิปไตยกับระบบเผด็จการมันอยู่ตรงกันข้ามกัน แล้วก็มีการต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลาครับ อำนาจอธิปไตยต้องเป็นของปวงชน พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ออกมาต่อสู้เรียกร้อง เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ ออกมาต่อสู้เรียกร้องเพื่อให้คณะยึดอำนาจ คืนอำนาจให้ประชาชนครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากการยึดอำนาจ5 ปีมาแล้วครับท่านประธาน เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาตลอด แต่ว่า ผู้ยึดอำนาจ ใช้ตัวแทนในการต่อสู้เพื่อปกป้องอำนาจเผด็จการคือองค์กรอิสระ แล้วศาลรัฐธรรมนูญครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เป็นกรรมการขั้นสุดท้ายในการใช้อำนาจ คือการตัดสินครับ องค์กรอิสระเบื้องต้น ตั้งแต่การยึดอำนาจครับ ตั้งตัวแทนขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นคตส.ครับท่านประธาน ใช้เลยทันทีในวันนั้น แล้วต่อมาหลังจากรัฐธรรมนูญเสร็จก็มีกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญของเขาที่ยึดอำนาจครับท่านประธาน การต่อสู้ระหว่างพี่น้องประชาชนที่ต้องการอำนาจอธิปไตยซึ่งเขามีสิทธิ์เต็มที่ครับ เพราะเขาเป็นเจ้าของประเทศนะท่านประธาน เสียภาษีให้รัฐ เสียภาษีให้องค์กรอิสระเหล่านี้ ในการดำรงชีวิต ลูกหลานได้เรียนหนังสือครับ ทหาร ที่ยึดอำนาจก็กินเงินเดือนภาษีของประชาชน ศาลรัฐธรรมนูญกินเงินเดือนภาษีประชาชน เพราะฉะนั้นเขาต้องการรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ที่เขาเป็นเจ้าของครับท่านประธาน เพราะฉะนั้น5 ปีที่ผ่านมาก็มีการต่อสู้กันจนถึงวันนี้ เราจะเห็นครับว่าการปกป้องอำนาจเผด็จการ ที่ใช้ตัวแทนครับท่านประธาน เป็นการต่อสู้มายาวนาน หลายปีมาแล้วท่านประธานครับแต่ว่าผลที่สุด ฝ่ายประชาธิปไตยก็ยังไม่ชนะเสียทีครับ มีแต่ชนะเลือกตั้ง เป็นชัยชนะชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้น แต่อำนาจ ในการปกครองประเทศ ยังไม่ใช่อำนาจของประชาชนที่แท้จริง ยังมีอำนาจการใช้อำนาจขององค์กรอิสระเหล่านี้ มาคานอำนาจของประชาชนครับท่านประธานสภา เราจะเห็นหลายกรณีครับ การต่อสู้ระหว่าง ตัวแทนของเผด็จการตัวแทนของคณะยึดอำนาจกับฝ่ายประชาชน เราจะเห็นว่าเกิดขึ้นมาหลายเรื่องหลายราวครับท่านประธาน ศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวตัดสินชี้ขาด เราจะเห็นครับว่าการที่มีศาลรัฐธรรมนูญนั้น เรื่องแรกที่ทำมา หลังจากตั้งองค์กรนี้ สิ่งที่ทำครับท่านประธาน คือการยุบพรรคการเมืองครับท่านประธานครับ พรรคการเมืองที่ถูกยุบ เป็นพรรคการเมือง ที่พี่น้องประชาชนเลือก ที่เป็นตัวแทนอำนาจของประชาชน ไม่ว่า จะพรรคกฤษไทยมั่นคงครับ พรรคพลังเกษตรกรพรรคชาติไทยพรรคพลังประชาชน พรรค ชาติไทยพัฒนาโดนยุบจนหมดสิ้นครับท่านประธาน นี่คือผลงานชิ้นโบดำของศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าครับท่านประธานที่เคารพ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา เราจะเห็นว่าสัญลักษณ์ของประเทศที่เป็นประชาธิปไตย คือพรรคการเมืองครับท่านประธาน ในเมื่อยุบพรรคการเมืองแล้วประเทศจะมีการต่อสู้ พรรคการเมือง มีนโยบายของแต่ละพรรคมีนโยบายที่ดีในการแก้กฎหมาย ในการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ศาลรัฐธรรมนูญใช้เทคนิคในการยุบพรรคการเมืองเกือบหมดสิ้นครับท่านประธาน เหลือแค่พรรคเดียวครับ แสดงให้เห็นถึงกระบวนการคิด กระบวนการทำงานของศาลนั้น เลือกข้างหรือเปล่าครับท่านประธาน พรรคการเมืองไหน ที่ยืนหยัดเคียงข้าง กับฝ่ายเผด็จการกับ ผู้ที่ยึดอำนาจ พรรคการเมืองนั้นไม่ถูกยุบครับ นี่คือข้อเท็จจริงครับท่านประธานสภาที่เคารพ เพราะฉะนั้น การรายงาน ของศาลรัฐธรรมนูญในเล่มนี้ มันเป็นการรายงานพูดถึง แต่เรื่องของฝ่ายประชาชนแต่เรื่องของฝ่ายประชาธิปไตยอย่างเดียว มันเป็นรายงานที่บาดหัวใจคนไทยที่รักประชาธิปไตยเหลือเกินครับท่านประธาน โดยที่ผมได้ดูแล้วผมรับไม่ได้จริงๆครับท่านประธาน เป็นการดูถูกเหยียดหยามพี่น้องประชาชน เป็นการดูถูกเหยียดหยาม เจ้าของอำนาจอธิปไตยที่เป็นของปวงชนครับท่านประธาน เพราะฉะนั้น องค์กรศาล ถ้า ท่านมาตามรัฐธรรมนูญปี 50 ก็ตาม แต่ถ้าท่านยึดหลักนิติรัฐนิติธรรม ด้วยความถูกต้องความชอบธรรม ตัดสินตามความเป็นจริงอย่าเลือกข้าง ไม่เป็นไรหรอกครับ เรารับได้แต่ที่มาของท่าน มาจากการอุ้มชูของเผด็จการครั้งหนึ่งแล้ว การกระทำของท่านยังน่าเกลียดอีกครับ เหมือนกับเป็นสมุนสั่งซ้ายขวาหันได้หมด นี่เป็นการทำลายพรรคการเมือง ที่มาตามระบบประชาธิปไตยครับ
ท่านวรชัยท่านนิพิษประท้วงเชิญครับท่าน
ท่านประธานที่เคารพกับผมนิพิฏฐ์อินทรสมบัติก็จริงไม่อยากจะประท้วงเลยนะครับแต่ว่า ท่านประธานคงนั่งฟังอยู่ท่านผู้อภิปรายคงจะเพลินไปนะไม่มีคนประท้วง ไปว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับมาตามระบบเผด็จการและใช้อำนาจตามอำเภอใจอันนี้ครับ หลายหลายประเด็นนะครับที่พูดมาผมคิดว่าขอให้ถอนคำพูดนะครับ
ท่านวรชัยที่ว่าสั่งซ้ายหันขวาหันนะผมว่าต้องถอน ต้องถอน
ประธานครับผมถอนก็ได้ครับท่านประธานครับเพื่อให้จะได้ อภิปรายได้แต่ว่าผมบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้น
เอาพอสมควรท่านถอนแล้วเอาพอสมควรนะครับ
ครับถอนครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นนี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญของประเทศชาติ องค์กรศาลนั้นต้องเป็นองค์กรที่ต้องยืนอยู่บนความถูกต้อง องค์กรศาลนั้น ต้องให้ความเป็นธรรม แก่ประชาชนทุกส่วนทุกกลุ่มครับ องค์กรศาลนั้น ต้องยึดหลักนิติรัฐและนิติธรรม เพราะฉะนั้น องค์กรศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นศาลการเมืองครับ ตัดสินแก้ปัญหาในเรื่องความขัดแย้งในเรื่องของตัวบทกฎหมายครับ ท่านประธานสภาที่เคารพครับ เราจะเห็นว่า องค์กรอิสระ หลายองค์กรด้วยกัน ได้ขึ้นเงินเดือนตัวเองครับท่านประธาน แล้วก็องค์กรอิสระเหล่านั้นมีความผิดครับ ติด คุกถูกตัดสินจำคุกครับท่านประธาน นี่คือองค์กรอิสระปปช.โดนมาแล้ว กกต.ชุดก่อนโดนมาแล้วครับท่านประธาน นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าท่านประธานครับท่านทราบไหมครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญนั้น เพิ่มอำนาจให้ตัวเอง ผมอยากทราบว่าการเพิ่มอำนาจ ของศาลรัฐธรรมนูญให้ตัวเองนั้น มันถูกต้องแล้วหรือครับ เช่นมาตรา 68 ที่บ่งบัญญัติไว้ชัดเจนว่า ผู้เห็นการกระทำ ที่จะล้มล้างการปกครองในระบบประชาธิปไตยต้องยื่นอัยการสูงสุดและส่งศาลรัฐธรรมนูญครับนี่คือข้อเท็จจริงในวันนั้น แต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามีอำนาจในการรับเรื่องได้ครับท่านประธานสภา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้มีเรื่องอะไร พี่น้องประชาชนก็ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้เองเลยครับ แล้วจะมีองค์กรอัยการสูงสุดไว้ทำไมครับท่านประธาน ไม่ต้องเสียภาษีของพี่น้องประชาชนเอาไปจ่ายให้ยุบไปเลยดีกว่าไหมครับท่านประธาน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ชอบธรรม ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจหรือครับที่จะเป็นผู้บทบัญญัติเพิ่มกฎหมายและก็แก้กฎหมายด้วยตัวเองครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นนี่เป็นการลุแก่อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าครับที่เพิ่มอำนาจให้ตัวเองครับท่านประธาน นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นาน องค์กรของรัฐสภานั้น เราแก้รัฐธรรมนูญครับพี่น้องประชาชนได้มอบอำนาจให้เรามา แต่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่ได้เชื่อมโยงจากประชาชนเลยแม้แต่นิดเดียว คนไม่กี่คนเลือกเข้ามา แต่ท่านสามารถยุบพรรคการเมือง ที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ หลายล้านคน 14-15 ล้านคนเป็นเจ้าของพรรคครับแต่ท่านมาจากคนไม่กี่คนเลือกเข้ามาท่านก็ทำได้ครับท่านประธาน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ท่านประธานครับ ศาลรัฐธรรมนูญนั้น มีการตรวจสอบพฤติกรรมการกระทำของพวกเดียวกันหรือเปล่าครับท่านประธาน เราจะเห็นว่า มีคลิปวิดีโอ ที่ศาลรัฐธรรมนูญคุยกันเรื่องข้อสอบมีการทุจริตข้อสอบในการที่จะมาเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญครับแล้วคลิปก็เปิดเผยออกมาครับ ผมอยากถามว่าวันนี้ทำไมเงียบครับศาลรัฐธรรมนูญทำไมไม่มีการตรวจสอบคลิปอันนั้นว่าจริงหรือไม่มีการทุจริตในการสอบข้าว เป็นเจ้าหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ครับท่านประธานผมอยากทราบหน่อยครับ ที่เรื่องของคนอื่นตรวจสอบ แต่องค์กรของตัวเอง คณะตุลาการที่เป็นองค์กรของตัวเองทำไมจึงไม่มีการลงโทษ ทำไมไม่ตรวจสอบผู้กระทำผิดครับ ท่านประธานครับเรื่องนี้ สมภาร ทำผิดศีลในวัด ท่านประธานครับ ลูกวัดเณรนะ ถ่ายรูป เห็นชัดว่าเจ้าอาวาสทำผิดศีลนะ แล้วเณรนะถูกไล่ออกจากวัดถูกตั้งข้อหาอย่างนี้ถูกไหมครับ เหมือนกันท่านประธานครับศาลรัฐธรรมนูญทำผิด แล้วก็เจ้าหน้าที่ในนั้นถ่ายคลิปได้ แล้วก็ตั้งข้อหาครับท่านประธานเอาผิดกับผู้ที่จับผิดได้ครับท่านประธานนี่คือศาลรัฐธรรมนูญของประเทศไทย เพราะฉะนั้น ท่านต้องตรวจสอบ องค์กรของท่านเองก่อน ว่าท่านทำดีหรือยัง ถูกหรือยังครับ ในสายตาชาวโลกในวันนี้ เขาก็นั่งหัวเราะอยู่ครับ การที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยท่านหนึ่ง ท่านทำกับข้าวครับ ท่านสมัครสุนทรเวชท่านประธานครับ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงครับ ในช่วงนั้นพรรคพลังประชาชนชนะการเลือกตั้ง ท่านสมัครทำกับข้าว ท่านลองคิดดูสิครับ ผมไปต่างประเทศหลายรอบครับเขาก็หัวเราะบอกท่านสส ประเทศไทยเป็นอย่างนี้เหรอ นายกทุจริตฆ่าคนไม่เป็นไรแต่นายกที่ผัดกับข้าวมันโดนปลดครับ นี่คือประเทศไทยครับท่านประธาน เพราะฉะนั้น องค์กรศาลรัฐธรรมนูญนั้น ทำอะไรเนี่ยที่ผมได้อภิปรายมา มันเห็นกันชัดๆว่า พฤติกรรมของท่านนั้น ท่านยืนอยู่เคียงข้างใคร ท่านเป็นพวกใคร มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกครับ เหมือนกับการเล่นฟุตบอลครับท่านประธาน กรรมการ ผู้ตัดสินคดี เป็นของซีกหนึ่ง กรรมการเป็นคนของซีกหนึ่ง แล้วซีกหนึ่งนั้น ส่งทีมฟุตบอลมาลงแข่งขันครับ ซีกหนึ่งเป็นตัวแทนของฝ่ายเผด็จการครับมีกรรมการผู้ตัดสินเป็นของตัวเองทั้งหมด ซีกหนึ่งฝ่ายประชาธิปไตย เป็นคนของประชาชนครับ ออกมาต่อสู้กันครับ ฝ่ายประชาชนยิงครับลูกโทษเข้าไปในกรรมการเป่านกหวีดบอกว่าไม่เข้าล้ำหน้าครับ แต่อีกซีกหนึ่งครับเตะชุดเข้าไปฮะ กรรมการผู้ตัดสินบอกว่าไม่ผิดครับเหมือนกับศาลรัฐธรรมนูญครับท่านประธานตัดสินยุบพรรคคดีของพรรคพลังประชาชน เราจะเห็นว่าพรรคหนึ่งเป็นพรรคคู่ต่อสู้คู่แข่งของพรรคพลังประชาชนครับ ทำผิด ไม่ว่าคดีใช้เงินบริจาค29 ล้านเงินของกกต.ผิดวัตถุประสงค์ใช้เทคนิคไม่เป็นไรครับ หรือว่าการไซฟอนเงิน278 ล้านครับ ทั้งสองคดีกี่คดีหลุดหมดครับท่านประธาน นี่คือความอายุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ที่มอบให้กับประเทศไทยที่มอบให้กับพรรคการเมืองเหมือนกับการเล่นฟุตบอลที่ผมยกตัวอย่างให้ท่านประธานได้ทราบ เพราะฉะนั้น ผมมาพูดในวันนี้ท่านประธานครับ ผมต้องการ ให้คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9ท่าน มีจิตสำนึกว่า ท่านนั้น เป็นคนของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่ท่านเป็นคนขององค์กรใดองค์กรหนึ่งพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองเมืองหนึ่งเพราะท่านกินภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับ นี่คือข้อเท็จจริง ถ้าท่านทำตัวดีมีพฤติกรรมที่ดีทำหน้าที่ตามหลักนิติรัฐนิติธรรม ท่านก็สามารถที่จะดำรงอยู่ไปได้เรื่อยๆครับ แต่ถ้าท่านทำอย่างนี้ รับรองได้เลยครับว่าการเล่นฟุตบอลเหมือนกับการเลือกตั้งที่ผ่านมา ท่านเห็นหรือยังครับอยู่ที่คนดูทั้งประเทศ เขาดูอยู่ว่าการเล่นฟุตบอลนั้น ใครเล่นตามกฎกติกาครับท่านประธาน คนไหนเล่นนอกกติกาชาวบ้านนั่งดูครับ ไม่ใช่คุณชนะคดีในวันนี้คุณยิ้มหัวเราะร่าครับแต่คนทั้งประเทศด่าไปหมดครับท่านประธานผลออกมาการเลือกตั้งฝ่ายประชาชนเป็นผู้ชนะครับ นี่ แสดงให้เห็นว่าประชาชนทั้งประเทศมีความคิดสวนทางกับศาลรัฐธรรมนูญใช่หรือไม่ท่านประธาน เพราะฉะนั้น ท่านจงใช้สมองคิดเถอะครับว่า ท่านอย่าทำอะไรเพื่อรับใช้ใครองค์กรใดพรรคการเมืองใดอย่างเด็ดขาด อำนาจของประชาชนไม่มีวันตายครับท่านประธาน อำนาจของประชาชนเป็นวิทยาศาสตร์เป็นอำนาจที่แท้จริงที่จะต้องดำรงอยู่ในสังคมนี้ เพราะสังคมนี้เป็นสังคมประชาธิปไตยทั่วโลกในวันนี้ เพราะฉะนั้น ถึงท่านจะใช้ตัวแทนองค์กรอิสระ ท่านประธานครับ
ท่านวรชัยต้องสรุปแล้วครับ พอสมควรแล้วท่าน
สรุปก็ได้ครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นประเทศไทย เราต้องมีการปกครองในระบบประชาธิปไตย องค์กรอิสระ
ท่านวัชระประท้วงวรชัย สักครู่เชิญนะ
ต้องลุกขึ้นดิ ท่านประท้วงได้ครับ
ท่าน ประธานที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับเมื่อสักครู่ผมนั่งลงและยกมือขึ้น คือผมแสดงความประสงค์ที่จะอภิปราย ขอบคุณท่านประธานที่มองเป็นการประท้วง ท่านประธานครับผมไม่ได้ประท้วงครับ ก็แต่
งั้นเชิญนั่งไม่ได้ประท้วงนั่งลงถ้าวรชัยสรุปได้แล้วครับสรุปได้แล้วครับ พอแล้วครับนานพอสมควรแล้วครับยังมี ผู้แสดงสิทธิ์เนี่ยจะอภิปรายประมาณเกือบ20 ท่านนะครับต้องสรุปแล้วครับ
คุณ ท่านวัชระเพชรทองครับที่ไม่ประท้วงผม ผมขอสรุปเลยก็ได้ท่านประธานครับ เพราะผมอภิปรายทุกทีเวลาจำกัดตลอดเลยฮะ ท่านประธานครับผม ขอสรุปว่า ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ ยืนอยู่บนหลักนิติรัฐนิติธรรม ทำหน้าที่ด้วยความถูกต้อง สิ่งที่ผมพูดนั้นไม่ใช่นายวรชัยเหมะเป็นคนพูดครับแต่ผมสะท้อนมาจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศสะท้อนให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ฟัง ต่อไปจะได้รู้ว่าเรื่องที่ท่านทำนั้นพี่น้องคนไทยทั้งประเทศกำลังสนใจครับ คนไหนทรยศต่อประชาชนสิ่งที่ตามมาท่านคอยดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนหลายประเทศครับขอบคุณครับท่านประธานครับ